อ่ะวันนี้มาเตือนนะครับ วันก่อนผมไลฟ์สดเนาะพี่คนหนึ่งนะครับ มาถามว่าอยากจะซื้อกล้องมือสองตัวหนึ่งเนี่ยทำไมตัวนี้ราคามันถึงแพงนะครับ พอดีว่าผมไม่ได้เดินตลาดนาน ผมก็เลยไม่รู้ว่าราคาตัวนี้มันอยู่เท่าไหร่ ผมก็เลยลองดูพร้อมกันในไลฟ์สดเลย ผมก็ stream ให้เขาดูว่าโอเคทำไมกล้องตัวนี้มันถึงราคามันสวิงใช่ไหมมือหนึ่งอ่ะเขาขายที่ 27,000ของมันขาดเนี่ยมันเลยพุ่งเป็น 40,000เขาก็เลยว่าทำไมราคาในตลาดมันถึงประมาณ 40,000 ผมก็เลยลอง search ดูว่าราคากล้องมัน 27,000 มันก็ควร drop ลงมานะทำไมมันถึง 40,000 นะครับอ่ะเนี่ยคำค้นหาของผมนะครับก็คือ PowerShot G7X นะซึ่งตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันคือ Mark 3 นะ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงออกมาทำคลิปเตือนนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาโดนกันบ่อยมากเลย จริงๆไม่ใช่ช่วงนี้หรอก มันก็โดนกันอยู่ตลอดแหละ โดนโกง เดี๋ยวมาดูว่าทำไมถึงโดนโกงกันนะครับ ผมก็เลยลอง search นะ แล้วก็เตือนพี่เขาไว้เลย ใครสงสัยแล้วก็อยากดูตาม สามารถมาค้นหาคำ search เหมือนกับผมได้เลยนะ มาดูพร้อมกันได้เลยนะ คุณจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูร้านแรกเลยนะ เนี่ยร้านแรกนะเขาจะขายเป็นมือสองนะครับ ในราคานี้นะครับ 18,500 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เป็นยังไงนะครับตำหนิเป็นยังไงนะ อันนี้คือร้านแรกนะครับ แล้วก็มาดูรูปนะ รูปเนี่ยมันก็จะเป็นเซตสีขาวนะ การขายของแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค แต่ร้านเนี้ยเขาพลาดยังไงก็คือเขาไม่มีเครดิตร้านนะครับ ไม่มีเครดิตร้าน ก็คือไม่แสดงตัวตนว่าเป็นของร้านไหน ถ่ายรูปมาดี แต่ว่าไม่มีเครดิตร้านเนาะ พอไม่มีเครดิตร้านเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะ ผมลองเลื่อนมาดูร้านที่2นะครับ ร้านที่2นะครับ เปลี่ยนชื่อร้านนะ ขายราคาเดียวกันเลย คำพูดเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ รูปเหมือนกันเป๊ะนะครับ นี่ รูปเหมือนกันเป๊ะเลย อีกโพสต์หนึ่งเนี่ย กล้องรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่มีเครดิตอีกแล้วนะ ทีนี้เนี่ยจะเป็นเฟรมกล้องกับโต๊ะไม้นะครับ ร้านนี้ขายเท่านี้นะครับ ร้านนี้ขายเท่านี้ การโพสต์เนี่ยคล้ายๆเดิมนะครับ ลองมาดูข้างล่างอีกทีนึง นี่เหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่ว่าชื่อร้านคนละชื่อนะครับ เขาบอกว่าร้านเนี่ยปิดการขายไปแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยมันยั่วเหลือเกินนะ จากร้านข้างบนเนี่ย 23,500 นะครับ แต่ว่าร้านข้างล่างเนี่ยขายอยู่ 9999 นะครับ แปลกไหมทุกคนว่าแปลกไหม อันนี้คือกลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์นะ แล้วก็ต้องระวังนะครับสำหรับคนที่ซื้อของนะครับ เลื่อนลงมาอีก นี่มาอีกแล้ว จากร้านข้างบนเนี่ยขายประมาณ 18,500 ร้านนี้นะครับ ใช้รูปเดียวกันเลย ขาย 10,500 นะ สภาพตึ๊ดๆๆเหมือนกันเป๊ะ เอาคำบางอันออกนะครับ เอาคำบางอันออก แต่ว่ารูปทุกอย่างเหมือนกันนะ เลื่อนลงมาอีกครับ ร้านที่ 4 เลื่อนลงมาอีกครับ นี่ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ร้านนี้เนี่ยโพสต์นานมากนะ ตั้งแต่เมษาเลยนะครับ ร้านนี้ขาย 18,300 รูปเดียวกันนะครับ รูปเดียวกันดูโพสต์ปุ๊บ ก็บอกรายละเอียดคล้ายๆเดิมนะ คล้ายๆเดิม แล้วก็มีคนกดหัวใจ คนกดโกรธ คนกดหัวเราะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าแปลกๆละ นะ เลื่อนลงมาอีก อันนี้ร้านที่เท่าไหร่แล้ว ร้านที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเอาเซตเดิมนะครับ โพสต์อีกแล้วนะครับ เอาเซตเดิมมาโพสต์อีกแล้ว ก็คือรายละเอียดเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่ขาย 17,400 นะครับ แล้วก็คนกดหัวใจเยอะ คนกดแชร์เยอะด้วยนะครับ ชื่อร้านเปลี่ยนไปแต่รูปเซตเดิมนะครับ รายละเอียดของเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยเนี่ย สามารถเข้าไปดูคำค้นหาเหมือนกันได้เลยนะครับ ผมก็จะมาเตือนว่าเวลาเราซื้อของนะครับ เราลองไปเช็คดูก่อนว่าร้านที่เราจะซื้อเนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ในการซื้อในการจ่ายตังค์นะ บางทีเราเห็นราคามันแบบดึงดูดเย้ายวนใจเหลือเกิน แต่ว่าให้เราเข้าไปดูก่อนว่าเครดิตร้านเนี่ยดีไหมน่าเชื่อถือไหม แล้วเราค่อยติดต่อไปนะครับ แล้วก็ก่อนเวลาซื้อเนี่ยเราเช็คเครดิตเขาสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราไม่รู้จักร้านเขาอะเราไม่รู้จักเขาเลยอะให้เราทำความรู้จักเขาสักหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเห็นของปุ๊บดูข้อความเล็กๆน้อยๆเนี่ย แล้วเราก็จ่ายตังค์ไปเลยเนี่ย อย่าเพิ่งใจร้อนในการซื้อของนะ เพราะว่าของมือสองเนี่ยเราจะเช็คสภาพไม่พอแล้ว เราโดนราคาเย้ายวนไม่พอแล้วเนี่ย เราก็ต้องเช็คเครดิตด้วยนะครับ มันจะโดนหลอกกันง่ายมากนะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยโดนปลอมกันเยอะนะครับ ซึ่งเราเนี่ยควรป้องกันตัวเองไว้ก่อนเลย เพราะว่าตังเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ เราอย่าไปให้ใครง่ายๆนะคะ ใครที่จะซื้อของมือสองเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาดูดีๆว่า ในตลาดตอนนี้มันมี หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราไม่โดนโกงนะ เราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายนะ ให้เงินอ่ะมันอยู่ที่เราดีกว่านะครับ ดีกว่าที่เอาเงินออกไปแล้ว แล้วเราจะตามกลับคืนมาเนี่ยมันยากมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเตือนสตินะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะหาของเนี่ยแล้วก็เป็นสายโอนไวเนี่ยระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะโดนเรื่องของราคา มันเย้ายวน มันทำให้เราเนี่ยอยากโอนไวๆนะครับ แล้วเราก็ใจร้อนนะ มันจะเกิดการผิดพลาดได้นะครับ อย่าไปโดนโกงง่ายๆนะครับ ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับ ดูเหมือนคลิปของผมก็ได้นะครับ ลองค้นหาดูก่อน ถ้ามันมีอะไรซ้ำๆกันหลายๆอย่างเนี่ย เราต้องเอะใจละ เราต้องระวังตัวละนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ